สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับทีเด็ดสกอร์สูงแรก by จ๊าบนะฮะอ่าวันนี้ก็จะมีคู่ทีเด็ดประจำค่ำคืนนี้นะครับ อ่าประจำวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ วันนี้ก็มีหนึ่งคู่อีกแล้วนะครับ เช่นเคยนะฮะทีเด็ดสูงแรกนะครับ ก่อนที่จะไปชมนะฮะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดติดตามให้เสมอมานะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดทีเด็ดได้ทันทีนะครับ ถ้าเราไม่ กดกระดิ่งนะฮะมันก็จะอาจจะเด้งมาสองชั่วโมงหรือสามชั่วโมงอาจจะไม่ขึ้นทันทีนะครับ ถ้ากดติดตามแบบปกตินะครับ แต่ว่าก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านนะฮะที่กดให้นะครับ ไปคู่ที่เด็ดกันเลยนะครับ ประจำค่ำคืนนี้ในรายการกระชับมิตรทีมชาตินะครับ ระหว่างทีมสเปนแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับ ในรอบตีสองตรงนะครับ บอลนี้จะเป็นบอล women นะครับบอลผู้หญิงนะครับใน สเปนทีมอันดับหกนะครับ เจอญี่ปุ่นนะครับ ทีมอันดับที่สิบเอ็ดนะครับ ไปดูสถิติล่าสุดนะฮะสถิติล่าสุดเนี่ยสเปนเคยชนะ นะครับ สามหนึ่ง เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง แล้วก็สเปนชนะ สองหนึ่ง นะครับ มีสกอร์ในครึ่งแรก เพิ่งเคยเจอกันสามนัดนะฮะ มีสกอร์สองนัดนะครับ เอาผลงานล่าสุดของสเปนเองก็ถือว่าโอเคนะฮะ ชนะสี่นัดจากห้านัดนะครับ ล่าสุดนะครับมีเสมอหนึ่งนัดกับสวีเดนนะครับ แล้วก็สกอร์สูงในครึ่งแรก ทั้งห้านัดรวดเลยนะครับ อ่าและก็ ญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่นก็ ชนะสามนัดนะครับ จาก ห้านัดล่าสุดแล้วก็เสมอกับจีนนะครับ ศูนย์ศูนย์ แพ้อังกฤษด้วยนะครับ สี่ศูนย์ แต่ก็มีสกอร์ในครึ่งแรกสามนัดจากสองจากห้านัดล่าสุดนะครับ ถือว่าก็ใช้ได้นะฮะสำหรับญี่ปุ่นนะครับ อ่าแล้วก็ราคานะฮะราคาก็เปิดมาที่ ครึ่งครบลูกตอนนี้ไหลๆขึ้นเป็นหนึ่งลูกนะครับ แล้วก็ราคาพูเนี่ยเอ้ยราคาน้ำเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ แล้วก็ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ฝั่งญี่ปุ่นนะครับ มีโอกาสที่จะสเปนวันนี้จะชนะนะฮะถ้าดูจากราคานะครับ แล้วก็เพราะว่าราคาพูเองก็ลดลงเช่นกันนะครับ จาก หนึ่งจุดหกศูนย์ เป็น หนึ่งจุดสี่ห้า และก็ ห้าจุดสองห้า เป็น เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ แบบนี้มีโอกาสที่สเปนจะชนะเป็นอย่างมาก นะครับ อาจจะชนะที่ราคาหนึ่งลูกหรือเกินราคาต่อที่ราคาที่มันไหลขึ้นนะครับ เพราะว่าสูงต่ำเต็มเกมมันก็ ยังนิ่งอยู่นะครับ ศูนย์จุดเก้าแปด แล้วก็ ศูนย์จุดแปดสาม แบบนี้มีโอกาสนะครับที่จะเกิด สอง หรือ สาม ประตูนะครับในเกมนี้ ส่วนในครึ่งแรกจากสถิติทั้งสองทีมเนี้ยสเปนเนี่ยชอบจะมีอชอบจะทำประตูในคู่แข่งได้นะครับ คาดว่าน่าจะมีหนึ่งประตูเป็นอย่างน้อยนะครับสำหรับคู่นี้ในครึ่งแรกนะครับ และก็อาจจะมีลุ้นลูกสองนะครับอ่าสรุปนะครับสรุปว่าวันนี้สเปนน่าจะชนะนะครับ น่าจะชนะที่หนึ่งลูกหรือเกินราคาต่อที่สองลูกนะฮะแล้วก็อาจจะเป็น สกอร์ไม่เกินสามลูกนะฮะรวมทั้งเกมนะครับเกมนี้น่าจะไม่เกินสามลูกแล้วก็น่าจะมีในครึ่งแรกหนึ่งลูกด้วยนะฮะ โอเคต้องไปลุ้นกันในรอบตีสองนะครับระหว่างสเปนหญิงและก็ญี่ปุ่นหญิงนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดติดตามอีกครั้งนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ